ครับมื้อนี้ช่องกอบ ควายงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องมาเปิดแบงแม่ลูกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปถามรายละเอียดลูกตัวไหนนะครับแม่ผสมไปเนาะครับนี่ครับ ของใหญ่ๆอ่างๆนะพี่น้องมาอีกแล้วครับสุดจัดปลัดบอกไว้แล้วครับ ช่องกอบควายงามร้อยเอ็ดก็มาเปิดแบงควายแม่ลูกนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปถามรายละเอียดนะครับว่าควายสูงเท่าไหร่ ผสมพอใดนะครับแล้วป๊าดพี่น้องไอ้ของเงี้ยๆมาอีกแล้วครับป๊าดเลยครับ ของเงี้ยๆมาอีกแล้วครับพี่น้องป๊าดยาวปานจรวดน้ำนะพี่น้องเนี่ย รถไฟกับว่าปานครับนี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ควายนี่ ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ผูตัวผูค่ะ
ลูกตัวผู้เป็นลูกพ่อไดครับ
ลูกบ้านๆค่ะ
ลูกกันบ้านเนาะแม่ผสมไปครับนี่
ผสมแล้วค่ะได้20 มื้อค่ะ
แม่ผสมเราได้20 มือผสมก็พอได้ครับนี่
ผสมเบิ่มจูเนียร์จ้า
ผสมก็พอเบิ่มจูเนียร์นะครับเนาะ ของกามปูฟาร์มนะครับ แม่สูงหลายปานไหนเนาะครับนี่
สูง145ค่ะ
แม่สูง145เนาะครับพี่น้องป๊าดมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยของยิงสูงมาอีกแล้วครับพี่น้องแม่สูง145เนาะครับเนาะ นี่นะครับ แม่สูง145เด้อครับพี่น้องป๊าดครับยาวปานรถไฟเด้อพี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ สูง145บวกนะครับเนาะ เบิ่งถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งถ่ายครับโอ้ถ่ายบักนาวตัดเลยพี่น้องถ่ายบักสุโบตัดเลยครับเนี่ยครับ เว้ยเชื่องๆนะครับนิสัยดีๆนะครับเนี่ยป้ามันเนี่ยครับ ยาวบนรถไฟเด้อพี่น้องกันเด้อครับลูกชายนะครับลูกบนบ้านนะครับตอนแม่ผสมกับ เบิ่มจูเนียร์นะครับเนาะ
จ้า
ได้20 มือผ่านรอบหนึ่งตัวนี้ครับมันบ่
จ้า
โอ้อัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ครับมีตาแต้ม แก้มจ้ำเด้อพี่น้องปากหนาสายใหญ่ถุงเท้าสี่ขาป๊าดรวมกับเผาเด้อพี่น้องไปสายได้ครับนี่ครับ
สายอุทัยลอยค่ะ
สายอุทัยลอยนะครับเนาะแป้งมาอีกแล้วครับสายอุทัยลอยนะครับเนาะ ของเงี้ยง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวสิ นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นว่าสายอุทัยลอยนะครับสูง145บวกนะครับพี่น้องของเงี้ยๆยาวๆอ่างนะครับพี่น้องป๊าดลูกไส้นะครับ ลูกไส้ได้จักเดือนแล้วครับนี่ครับ
4 เดือนจ้า
ลูกไส้ได้4 เดือนเนาะครับเนาะโอ้แม่นเลยครับมันนี้ครับนี่แหละครับของเงี้ยยาวๆนะพี่น้องลูกไส้ได้4 เดือนครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะไปถามราคานะครับพี่น้องเนาะ เอาเปิดไว้ราคาไหนครับวันนี้ครับ
117,000ค่ะ
117,000นาะครับเนาะ
จ้า
โอ้ ต่อรองได้ป่ะครับนี่
ต่อรองเลยค่ะ
ต่อรองได้นะครับเนาะ117,000นาะครับพี่น้อง ของเงี้ยาวๆนะครับป๊าดผู้ใดกำลังหาควาย สายเพชรอุทัยลอยนะครับพี่น้อง สูง145บวกนะครับ ของเงี้ยาวๆนะครับป๊าดสุดยอดเลยครับตัวนี้ครับสุดจัดประหลัดบอกเลยครับพี่น้อง ผมเอาผู้เพียงนะครับเด้อ เปิดไว้ที่107,000 บาทครับ117,000 บาทนะครับพี่น้องโอ้ ของเงี้ยงามนะครับ กล้วยเงี้ยยังสูงครับมึงเนี่ยครับป๊าด ลูกไส้นะครับอายุ4 เดือนลูกบนบ้านนะครับแต่ว่าแม่ผสมกับ เบิ่มจูเนียร์ไว้นะครับเนาะ สุดจัดประหลัดบอกกันแล้วครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยเด้อครับเด้อ 083-259-3327 ครับ โทรเข้ามาช่อง กอบกล้วยงามร้อยเอ็ดได้เด้อครับพี่น้องเขามาต่อรองได้นะครับ 083-259-3327 นะครับ เปิดไว้ที่ 117,000 บาทนะครับ แม่ลูกครับ ลูกตัวเมียนะครับลูกตัวผู้นะครับพี่น้องก็พิษครับ ลูกตัวผู้นะครับ ฝากกดติดตามช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดได้เด้อครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับของใหญ่ๆยังอ้างมากให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สาย อุทัยลอยนะครับ สายอุทัยลอยนะครับเนาะบ้านงามๆเลยครับนี่ครับ ขอบคุณครับป้าดยาวบนรถไฟเด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้ที่สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามช่อง กอบควายงามร้อยเอ็ดได้นะครับ 083-259-3327 นะครับ เปิดไว้ที่ 117,000 บาทนะครับ ต่อรองได้อีกต่างหากเด้อครับเด้อขอมาชมนะครับเด้อกล้วยอยู่บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แม่ลูกนะครับ ของใหญ่ๆอ่างๆนะครับยาวๆสูงๆนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ